พยากรณ์อากาศ 22 มีนาคม 2567 กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองและสีแดง พายุฝนคะนอง ลมกระโชกแรง รวม 8 จังหวัดตั้งแต่วันนี้ถึงพรุ่งนี้ กรมอุตุนิยมวิทยา คาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่ 21 ถึง 27 มีนาคม พุทธศักราช 2567 โดยในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 มีนาคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา จะเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนในวันที่ 23 ถึง 27 มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ทั้งนี้กรมอุตุได้พยากรณ์อากาศเปิดแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนคะนองและลมกระโชกแรงวันที่ 22 มีนาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ พื้นที่เสี่ยงภัยระดับ สีเหลือง ได้แก่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ และอุตรดิตถ์ พื้นที่เสี่ยงภัยสูงระดับ สีแดง ได้แก่ แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตราย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย